พี่ๆคิดว่ารถ XLS คันนี้นะคะ ออกรถใช้เงินที่เท่าไหร่กันคะ ก่อนที่จะไปรู้ราคาตัวรถนะคะ เดี๋ยวปอยพามาชมของแต่งกันก่อนนะคะ ว่าคันนี้เราแต่งอะไรบ้างค่ะ เริ่มจากด้านบนนี้เลยค่ะสำหรับด้านบนนี้นะคะ ปอยติดตั้งตัวสกู๊ปให้นะคะ เป็นสกู๊ปสี two-tone นะคะ เป็นสีดำตัดด้วยสีแดงค่ะ มาพร้อมม้ามัสแตงที่ด้านหน้าด้วยนะคะสำหรับด้านหน้านี้ค่ะ ปอยทำการติดตั้งตัวอักษรคำว่า Ranger เป็นแบบอะคริลิกสีดำด้านให้ด้วยนะคะสำหรับด้านหน้านี้นะคะ ปอยทำการติดตั้งตัวกระจังหน้าให้ใหม่นะคะฟอนต์ FORD ตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ คันนี้ทำมาเป็นสี two-tone ค่ะ มาพร้อมกับไฟ LED 3 ดวงด้านบนนี้ค่ะ ให้ดวงไฟแสงสีส้มนะคะสำหรับตัวชุดกันชนเหล็กด้านหน้านี้นะคะ เป็นชุดกันชนเหล็กของ Outlander ค่ะสำหรับด้านหน้านี้นะคะ เราจะถอดตัวชุดกันชนหน้าเดิมคืนให้กับคุณลูกค้านะคะ และติดตั้งตัวชุดกันชนหน้าเหล็ก Outlander เข้าไปให้ใหม่ค่ะสำหรับตัวชุดกันชนหน้านะคะ ของเราจะมาพร้อมตัวแท้งกันกระแทกด้านล่างนี้นะคะทำเป็นสีแดงให้แบบนี้เลยสำหรับตัวชุดแต่งนะคะ ลูกค้าสามารถ request ได้นะคะ มาในส่วนของด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะ สำหรับด้านข้างตัวรถนะคะ ปอยทำการยกตัวรถให้อีก 2 นิ้วค่ะ เพื่อให้รถเราดูสูงดูโปร่งและดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ซุ้มล้อนะคะ ตรงนี้ปอยเลือกติดตั้งเป็นสีแดงนะคะ ในส่วนที่ลูกค้าเลือกมานะคะ ตัวแม็กและยางนะคะ ที่ลูกค้าเลือกมานะคะ เป็นแม็กขอบ 20 ลายมาเวลนะคะ เป็นสีดำขีดด้วยสีแดงค่ะ รัดด้วยยาง 33 คูณ 12.5 R20 นะคะ เป็นยาง Crossleader ค่ะสำหรับตัวแม็กและยางลูกค้าก็สามารถ request ได้นะคะ มาในส่วนของด้านบนกันบ้างค่ะสำหรับด้านบนนี้นะคะ ปอยทำการติดตั้งในส่วนของตัวราวหลังคาสีดำให้นะคะ ในส่วนของตัวราวหลังคาตรงนี้เราติดตั้งเพื่อความหล่อความสปอร์ตของตัวรถเท่านั้นนะคะ กันสาดติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ ฟิล์มติดตั้งให้เป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีค่ะ พี่ๆสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ความเป็นส่วนตัวได้นะคะสำหรับตัวสติกเกอร์ลายกราฟิกตรงนี้นะคะ ปอยติดตั้งให้เป็นรูปม้านะคะ ในส่วนของตัวสติกเกอร์ตรงนี้ลูกค้าก็สามารถออกแบบตัวสติกเกอร์เองได้ด้วยนะคะ หรือจะสอบถามในส่วนของตัวสติกเกอร์เรามีให้เลือกมากกว่า 40 ลายนะคะกันรอยมือเปิดติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวบันไดข้างนะคะ ตรงนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งนะคะ เป็นบันไดข้างเหล็กนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟส่องสว่างพื้นให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัว roll bar เหล็กด้านท้ายนี้เป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะคะ พร้อมตัวไฟ ดวงที่ 3 ด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกด้วยค่ะ รถรุ่นนี้นะคะ เป็นตัว XLS นะคะ ตัวโคมไฟท้ายปอยทำการอัปเกรดให้ใหม่ค่ะ เป็นโคมไฟท้ายแบบ Full LED ให้แบบนี้เลย และติดตั้งที่ครอบไฟท้ายให้ด้วยนะคะ ด้านท้ายของฝากระบะนะคะ จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 ติดตั้งมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะคะ และปอยทำการติดตั้งที่ครอบฝากระบะท้ายให้นะคะ จะเป็นฐานสีดำด้าน แล้วก็ตัวอักษรสีดำตัดด้วยสีแดงค่ะ ในส่วนของตัวอักษรอะคริลิกตรงนี้นะคะ เราเลือกติดตั้งเป็นสีแดงนะคะ ที่ลูกค้าเลือกมาเพื่อตัดกับสีตัวรถทำให้รถเราดูมีมิติมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะสำหรับตัวกันชนท้ายนะคะ ตรงนี้ลูกค้าขออัปเกรดนะคะ เป็นกันชนท้ายเหล็กค่ะ มาพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ LED นะคะ ในส่วนของช่องที่เว้าไว้ตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถติดตั้งในส่วนของตัวชุดบอลลากจูงเพิ่มเติมได้ค่ะ โปรโมชั่นออกรถเริ่มต้นดาวน์ที่ 79,900 บาทนะคะ หรือจะเลือกรับชุดแต่งจัดหนักจัดเต็มเหมือนคันนี้ก็สามารถทำได้ค่ะ หรือพี่ๆต้องการที่จะรับเรทดอกเบี้ย 0% นาน 48 เดือนนะคะ ก็สามารถแจ้งได้นะคะ สนใจคลิกลิงก์ด้านล่างนี้เพื่อสอบถามโปรโมชั่นและแคมเปญของทางเพจเราได้เลยนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ ปอยฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเพจฟอร์ดปทุมของแท้ให้ปอยด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดโปรโมชั่นและแคมเปญดีๆ ของทางช่องเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ปอยขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณค่ะ